สำบายดีพี่น้อง มาละแม่ยายเขียวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่ได้มากินปีใหม่เลยพี่น้อง
เอ้ยสวัสดีป่าลุง
มาอาบน้ำให้อาเต้พี่น้อง ถิ่มไปตัวทีบที่หำ แม่เขียว
เรื่องเหรอ
แม่เขียวสิหายนะ แม่อาเต้ก็อยู่ห้านพี่น้องอยู่นอก
กินเค้กในวันเกิดตัวเอง อันนี้เป็นเรื่องราวของ
โคตรหนาวเลยเข้ามาในแล้วอุ่นๆน้ำเข้ามาในแล้วอุ่นเนาะเต้เนาะ
กับการเฉลิมฉลอง น้องชื่อมันวีครับ อายุ เป็นชาวอินเดียรัฐปัญจาบวันนั้นเนี่ยครอบครัวของเธอก็เตรียม
นั่งจักหน่อยจะไปอาบนะครับเนาะ
ให้เธอครับด้วยการสั่งเค้กออนไลน์มาให้ที่บ้านอ่ะพอถึงเวลาฉลองวันเกิดน้องก็เป่าเทียนแล้วก็เตรียมแจกจ่ายเค้กกินด้วย
เนี่ยก็จะเอาว่า
ยังกินกินบ่แล้วแล้วคอยบ่ให้อันน่ะ
กันในครอบครัวนั่นแหละ แล้วดูจากคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันวีเนี่ยดูมีความสุขมากๆแต่หลังจากนั้นไปได้ไม่
เอาเลยค่ะ
บัตรให้เขาเจ้า
นานครับมันวีเนี่ยมีอาการคอแห้งมากๆแล้วก็รู้สึกเหนื่อยก็เลยขึ้นไปพักผ่อนที่ห้องหลังจากคืนนั้นผ่านไปครับพ่อแม่ของมันวีเนี่ยก็เข้าไปดูอาการของมันวีที่ห้องก็พบว่ามันวีเนี่ยไม่มีสติแล้วก็เลยรีบพาไปส่งโรงพยาบาลแต่โชคไม่ดีครับสุดท้ายเนี่ยน้องเสียชีวิตจากไปทางเจ้าหน้าที่ของอินเดียเนี่ยก็มาสืบสวนครับว่าเหตุเกิดจากอะไรหลังจากเก็บตัวอย่างเค้กไปแล้วเนี่ยก็พบว่าเค้กก้อนนี้เนี่ยมีการใส่ซัคคารินปริมาณสูงมากๆซึ่งในซัคคารินเนี่ยเป็นสารสังเคราะห์ให้ความหวานแทนน้ำตาล
ร้านยายเขียวก็ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งเนาะพี่น้องที่ทันสมัย
ปกติเนี่ยเขาก็จะเอาไปใส่ในขนมในไอติมในเครื่องดื่มหรือของหวานต่างๆครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยของหวานเนี่ยเขาใส่แค่นิดเดียวเพราะว่ามันหวานกว่าน้ำตาลตั้งสามถึงสี่ร้อยเท่าแต่ในเค้กก้อนนี้เนี่ยมีปริมาณของแซคคาริน
และสะอาดสะอ้าน
ยังอ่ะ
สูงมากเป็นสิบเท่ากว่าที่ควรจะเป็น
บางห้ามจะถิ่มไปตัวที่แม่ห้าม
สาเหตุที่ทำให้น้องเสียชีวิตซึ่งหลังจากไปสืบค้นร้านนั้นแล้วเนี่ยข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็คือปลอมทั้งหมดเลยน่าสงสารน้องมากเลยนะเนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยการสั่งของกินออนไลน์ค่อนข้างเป็นที่นิยมครับแล้วก็สะดวกมากๆแต่ก็ต้องระวัง
ไม่ใช่
ของใส่ของซอยจัดเป็นระเบียบพี่น้องมีทุกอย่าง
นะเราต้องเลือกร้านที่น่าเชื่อถือ เน้นความปลอดภัยของตัวเราเนี่ยเป็นสำคัญ
ราคาบ่พี่น้องตัวถูกตัวแพงพี่น้องเอ้ย บางอันก็แพงบางอันก็ถูก ของขายก็มีหลากหลายอย่าง ของทันสมัยและบ่ทันสมัย
ไอ้กดเข้าไปเบิ่งรีโมทตัวนี้แล้ววะ อืมพอที่กดเข้าไปเบิ่งน้ำลาย
ตอนนี้รู้สึกว่าอยากนอนแห้งแล้วพี่น้องหิวนอนตั้งแต่เมื่อคืนนี่ นางแตนก็ขึ้นเมื่อนอนละ
ไอ้กดเข้าไปเบิ่งรีโมทตัวนี้แล้ววะ อืมพอที่กดเข้าไปเบิ่ง
เฮ้ยกินแล้วเดี๋ยวนี้ติ้วอยากไปอาบให้เด้
น้ำตาแตกเลยเนาะ
ยินโย อาบแล้วแล้วก็พาไปหา อยู่หานอนที่วัดติ้วสิอยากเมื่อได้นี่ ข้าวกินได้ไว้ติ
กินไว้ไว้ไม่เต้อาบน้ำนะ
ติ้วอยากเมื่ออยู่เมื่อนอนละได้
ผัดปลาแหละเงินนะ
หืม
อ่าผัดปลาแหละเงิน
โอ้ เบิดแหละ
อือฮึเนี่ย
ยังอีกบ่
มองตากูทำไมอ่ะ
ก็สิเมียนนั่งหนวด
เป็ดเหรอหรือตามหาเป็ดวะ มีเพลงด้วย Holy shit มีเพลงด้วยว่ะ
เต้เต้พากินไหมเต้
สิเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ บ่
เต้ได้ยินบ่
ยังจักอันเดี๋ยวนี้
ไปอาบน้ำมาก่อนไว้
ล้างอัน
เอออ่ะอดเอาซะนะ เอากินเด้อ ตอนนั้นกูนอนรับได้นี่ เสือนอนอย่าปลุกเสือลูกอย่ากวนเคยได้ยินบ่ ยามกินห้องเสือแหน่ <laughs>
แต่ก็คงไม่มีอะไรรออยู่ข้างหน้าหรอกมั้ง มีอะไรที่ไหนล่ะ ถ้ามีมันก็โผล่มาแล้วแหละ ใครอ่ะ
สิพากิน กินแล้วไปอาบน้ำสิพาไปอาบนี่
ไปไปไปลูกไปอาบน้ำไป
ลุก ไปแก้เสื้อผ้า ไปลุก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 
พอดปตีเด้ออาละตา
อ่ะพ่อนพ่อนเสียมาให้น้องยูกิเบิ่งไงไว้เห็ดดูเห็ดได้เห็ดซานตาคลอสนะให้ไว้ อืม ซานตาคลอสดวงคูณเฮ้ยโห สักก็แหละเฮ้อสมงามว่าซานตาคลอสนี่ เห็นก็งามไปที่ซานตาคลอสจะได้ค่าฮักตื่มได้ อาหันมายืนยิ้มยิ้มช่วยๆยิ้มช่วยๆให้น้องยูกิเบิ่งไว้จะมาให้น้องยูกิเบิ่งเจ้าน้องยูกิอยากได้สูตรบ่จักเอาไว้ ซานตาคลอส ห่วยซานตาคลอสถึกเสียนตัวใดเนาะบัดนี้ ซานตาคลอสถึกเสียนสักบ่
เออสื่อเสียง
มาห้ามทาติ้วแล้วติ้วไปเข้าห้องน้ำกันเด้อ
บ่
โอเค
เขา เขาหน้าไป
เอา ไปกินข้าวมั้งเฮ้ยอยู่ในห้องน้ำ
เออกินข้าวอยู่ห้องน้ำ
เอ้ย
กินขี้ เราจะได้
ดึงขึ้นในทรงนะมันเหยียบปะนะส่งซานตาคลอสทางหลังนะ มันรู้เขียนยังนะ ไปไปออกปะ ฮะ
เขาเอาบ่มีสอเขียนเลย
เอา ให้บุ๋มสิหายเลยฮะเด้อ
ไม่สอ แม่นนักเรียนปึ๊บ
แม่มึงแห่งเสียงค่อยๆอยู่ ห้องบาทหนึ่งได้ยินสามหมู่บ้านนะ เงาออกไป อ้ายใส่
ป่าเห็นไหม
ไฟไฟไฟ เฮามันสายหลักอยู่แล้วเอ้
สายหลัก
ยไปไปไปลักไปลักจัดการแล้ว สิกินน้ำลักแรงเดียวไปเลยซานตาคลอสขี่หลัก ข้าเมื่อในเมื่อคนเดียวพี่น้องเอ้ย มาสองกับหนึ่ง บ่าวใจไปไสติพี่น้อง เขาพากันเล่น เล่นมักลังลายพี่น้องเอ้ยแก้หนาวกับแม่เต้กับเจ้หนวดสามคน ส่วนเฮาก็ย่างเมือ แม่เขียวก็ขึ้นมาได้เนาะ เสียงยังสนั่นอยู่ทางเรือน มาอาบน้ำแล้วพี่น้อง ได้ไปสระกับสบู่ มองว่าที่ถึกหลอกประตูอีก สิจะปีนหัวขามกับบาดนี่ ต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉัน ยังสั่งให้มีเพียงเธอเสมอ ทางนี้บ่ กลัวกันว่าสั่น เฮ็ดหยัง เป๊ปซี่ มานอนแล้วอีลอยน่ะ บ่แม่ แม่ มันอยู่ในไสเดี๋ยวนี้ มันสินอนจักโมงอะนะ กล้วยถ่าไปอาบน้ำก่อน
หนาว
หอมอิหยังมันคือ เหลืองเหลือง
กระตั้นติ้นกระตั้นกัน
เอาเชือกมามัดอันนี้ขึ้นอีกก่อน สบายดีพี่น้องหาเชือกก่อนมัดมัด
สบายดีทุกคน ต่อคลิปเมื่อคืนนี้มาแต่เฮือนอาเตะเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นวันที่สองแล้วนี่เนาะ
อืม
โอ้
โอเคไป
เสือคือเปื้อนนั่นน่ะถืออีหยังอะนะ
โอ้ยไอ้ไก่นานะขี้ไก่อืม ต้องวางแค่เส้นอ่านครับ
ลุกมาแล้วก็แต่งหน้า คนมักแต่ง
ใช่ปะ
น่าตีนจูบเสเตียงเป็นอะไร
ไม่หายลูก อ่า
หัวโปรตีนใส่เตียงเจ้า
อ๋อแหงแหง อืม ลูกมาไปมา อุ้มลูมลูมหูเจ็บ เฟี้ยงอ่ะเจ้าแล้วอุ้มลูมหูเจ็บ เฟี้ยง เฟี้ยง
ไป เอากันไป